ก็คือผู้ที่จะมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ในรัฐบาล ที่พรรคประชาชนเป็นแกนนำ กลายเป็นว่า ท่านถูกเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเขียนสนับสนุน การปกป้อง คณะรัฐประหาร ปล่อยชื่อ ของ ว่าที่รัฐมนตรี ออกมาแล้ว2 คน ชื่อรัฐมนตรียุติธรรมมาก่อน แล้วก็มีคำถามมากมาย กับตัวรัฐมนตรี ที่จะมาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมต่อบุคคลที่จะมาเป็นรัฐมนตรียุติธรรม ว่า เห็นด้วยกับการแก้ไขมาตรา 112 บ้าง เชิดชูการต่อสู้ ของกระบวนการ ให้แก้กฎหมายอาญามาตรา 112 จนกระทั่งไปติดคุก ท่าน ผู้ที่จะเป็นรัฐมนตรี ยุติธรรมตามการเสนอชื่อของพรรคประชาชนก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ แต่ตัวผมไม่ได้แปลกใจนะครับ เพราะ ก็ได้รับทราบว่าท่านอดีต คณบดีคณะนิติศาสตร์ท่านนี้เนี่ยท่านก็มีความคิดทางการเมืองอย่างนี้มาโดยตลอด นั่นคือสนับสนุนให้มีการแก้กฎหมายอาญามาตรา 112 แล้วก็เชื่อในเรื่องหลักของความเท่าเทียมอะไรตามที่ท่านว่าไปนะครับ ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่าท่านก็มีความคิดอย่างนี้มาตลอด แต่คนที่สอง ก็คือผู้ที่จะมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ในรัฐบาล ที่พรรคประชาชนเป็นแกนนำ กลายเป็นว่า ท่านถูกเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเขียนสนับสนุน การปกป้อง คณะรัฐประหารตอนนั้นท่านเป็นทูตอยู่ที่ วอชิงตันดีซี แล้วก็ยังมีขุดประวัติท่านอีก เรื่องการผิดจริยธรรม เรื่อง ประเด็นชู้สาวซึ่งท่านก็ได้ชี้แจงว่าเรื่อง มันเกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีที่แล้ว และ ครอบครัวให้อภัยแล้ว ท่านก็ชี้แจงของท่านเองนะครับแล้วก็สื่อมวลชนก็เอามาลง และได้ถูกลงโทษในขณะนั้น ท่านยังเป็นข้าราชการอยู่กระทรวง ต่างประเทศลงโทษทางวินัยท่าน ซึ่งคาดหมายว่าน่าจะเป็นการลงโทษโดยการตัดเงินเดือนนะครับถ้า จำไม่ผิดตามข้อมูลที่ได้อ่านมา ในกรณีเรื่องผิดวินัยข้าราชการประเด็นเรื่องชู้สาว ท่านก็ชี้แจงว่ามันเป็นเรื่องจริงและก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อ 20 ปีที่แล้ว เอาละครับเรื่องนี้ก็จะเป็นประเด็นอีกเป็นประเด็นแน่ เพราะว่าท่านเป็นคนรับว่ามันเกิดขึ้นจริง ดังนั้นแนวโน้มที่คะแนนของพรรคประชาชนจาก 14,400,000 คะแนน จะเหลือ เหมือนเดิมหรือจะได้เท่าเดิมนั้น ผมก็ถือว่ามีโอกาสน้อยมากนะครับ แต่ว่ามันจะลด จาก14ล้านลงไปเท่าไหร่ จะลดฮวบเหมือนที่ สำนักข่าวไทยรัฐได้ไปทำโพลไหมว่า จำนวนผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนถ้ามีการเลือกตั้งกันวันนี้ก็คือช่วง สัปดาห์แรกของเดือนมกราคมนี้ พรรคประชาชนจะได้ผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อ30คนระบบเขต55คน ได้ทั้งหมด85ที่นั่ง และถ้ามันเป็นจริงอย่างที่สำนักข่าวไทยรัฐได้นำโพลมาเสนอเนี่ย คะแนนมันจะไหลไปไหน แน่นอนครับ คะแนนที่เลือกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะกลับมา เพราะอภิสิทธิ์เคยทำคะแนนได้3,900,000เศษๆก็ถือว่าตัวเลขกลมๆ4ล้าน แต่ยุคสมัยของ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ที่ไปรณรงค์หาเสียง ในการเลือกตั้งปี 2566 กลับได้คะแนนระบบบัญชีรายชื่อเพียงแค่ 900,000 คะแนนเศษๆหายไป3ล้าน เมื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับมาผมก็มั่นใจว่า คะแนน3ล้านนี้ จะกลับมาเป็นของพรรคประชาธิปัตย์เช่นเดิม ถ้าหากคะแนน3ล้าน ที่เคยเลือกพรรคก้าวไกล กลับมาเป็นของ พรรคประชาธิปัตย์กลับมาเป็นของอภิสิทธิ์ ถ้าเอา3ล้านไปลบกับ14ล้าน3 14ล้าน4แสนเนี่ย มันก็จะเหลือประมาณสัก11ล้าน เศษเศษ11ล้านเศษเศษนี้ จะยังรักษา11ล้านเศษเศษต่อไปได้หรือไม่นี่ก็เป็นคำถาม